เอ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ตัดภาพไปอีกทีหนึ่งจะล้มแล้ว พี่นวล โอ้ย เออจะตกแล้ว ใช้เวทดิ เวทขนนกอะเที่ยวมา มีไหม ฮะ อันนี้คือรอย ใครช่วย ใครช่วยไว้ เออ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Baldur's Gate สาม นั่นเอง ความเดิมตอนที่แล้วก็คือเราตกกันอยู่แถวนี้แหละ <laughs> นี่ไงเห็นไหมตัวละครพูดแล้ว อ้าวแล้วหยิบอะไรเข้ามาล่ะ เอ๊ะ หยิบอะไรเข้าไปหนู เปลือกหอย หนักอะทิ้งได้ไหมโยนทิ้งก่อน อ๋อ นี่ไง ความตายเดทคือยังไง คือปาไปแล้วน้องตายเลยอย่างเงี้ยหรอ โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอ้ยถอยมาถอยมา <laughs> ไม่ใช่หอยที่ตายแต่เป็นเราเองเหรอ โอ้ มีอะไรบ้าง ถังไม้ เงิน มันเป็นเงินใช่ไหม โก นี่คือค่าหน่วยค่าเงินมันใช่ไหมของเกมนี้ ถังนู้นถังนู้น แวะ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 ทุกที่ ผมเป็นลูกอีช่างแวะ
Blasted door, I...
พังประตูสิ
What?
อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ
Stop!
หยุดนะ
Not another step or I'll...
อย่าเข้ามาก้าวเดียว
Wait.
เออเดี๋ยวก่อน คุณนั่นเอง
It's you.
คุณที่พยายามจะช่วยฉันนี่
You're the one who tried to free me on the ship. At least, you may be.
เอ่ออย่างน้อยคุณก็พยายามแล้ว ก็กูพยายามได้
Suddenly you see what she sees,
แค่ นี้ ทันทีที่คุณมอง หน้ากัน
feel what she feels.
คุณก็รู้สึกถึงคำสับสน
Confusion, resolve,
เห็น ความใบ้
and a hint of gratitude.
แล้วก็ความขอบคุณ
Ah!
อ๋อ
Did you feel that?
อ๋อ รู้สึกเหมือนว่า
You've got the same thing I do.
คุณกับฉันจะมีความคิด เหมือนกันในหัวสินะ
In your head.
อืม ฉันไม่รู้เหมือนกันเลยว่าจะคุณพูดถึงอะไร ต้องการจะแลกเปลี่ยนความคิดเหมือนบนเรือ คุณก็รู้สึกเช่นกัน ฉันจำได้ว่าคุณเอาชีวิตรอด เอ่อ คุณเอาชีวิตรอดจากสัตว์นี้ได้เปล่า เอานี้ดีกว่า อื ม
The same. It must be that tadpole they put in our eyes.
ดูเหมือนว่าไอ้สิ่ง ที่ในหัวเราน่ะมันพยายามจะเขมือบ จิตใจของเราด้วยน่ะ
I assume that's what caused our minds to cross. These things are going to consume us from the inside and turn us into mind flayers.
ไอ้สิ่ง เหล่านี้มันจะกลืนกิน เราจากภายใน แล้วก็ทำลายจิตใจเราด้วย อ๋อ รู้จักคนที่ เกี่ยวกับจิตใจพวกนั้นไหมล่ะ
I don't know much, but enough to be afraid.
ไม่รู้หรอก แต่ว่า เขาเป็นเผ่าพันธุ์ที่แบบว่า
This is how they breed.
อ่า ชอบวางไข่ไว้ในตัว
We host their spawn, and once they're ready, they'll tear right through us.
เราน่ะ แล้วมันก็ฉีก ร่างออกมาเป็นชิ้นออกมา
Not sure how much time we have left,
เราไม่แน่ใจว่าเรา เหลือเวลาอีกเท่าไหร่เพื่อจะได้หาวิธีรักษาน่ะนะ
but I'm not going to wait to find out. You and I need a healer.
การค้นหามันไม่ง่ายนักเลยในที่กันดารแบบนี้ฉันหวัง
We'll need supplies. I'm hoping something of use might be behind this door.
ว่าจะเกิดประโยชน์หลังประตูนี้แล้วกันน่ะ
But I've barely made a dent in it so far.
แต่ตอนนี้ฉันทำอะไรกับประตูมันไม่ได้เลย ดูเหมือน ว่าคุณต้องใช้
Be my guest, but that door's too strong.
มือสินะ ก็ดีเหมือนกัน นะประตูนี้อาจ
Maybe there's another way,
จะ
up the cliff.
แข็งแรงเกินไป เราอาจจะปีนหน้าผาเอา
Hopefully there's no more of these things.
หวังว่าจะไม่ต้องอ่าเจออะไรพวกนี้แบบนี้อีก อันนี้ดีกว่า นี่ มันคงจะดีถ้ามีมืออีกข้างหนึ่งในการต่อสู้อะนะ
Or just company for our final moments.
หรือว่าเราจะเป็นเพื่อนกัน จนสุดท้ายเลยนะ
But you're right.
คุณพูดถูก
Whatever lies ahead will be a little less daunting with support.
สิ่ง ข้างหน้าอาจจะน่ากลัว น้อยลงไปเมื่อมีการสนับสนุนกันนะ
You can call me Shadowheart.
เรียกว่า Shadow Heart ก็ได้นะ โอเค ก็คือมีคนเข้ามาในตี้แล้ว อ๋อ เข้าใจละ นี่คือสาเหตุว่าทำไมตัวละครเราสามารถคุมตัวละครตัวอื่นได้ เพราะว่าตัวละครนั้นเขามีเหมือนเป็นลูกออส หรือว่าไอตัวที่อยู่ในหัวเราอ่ะ เออ มันเชื่อมต่อกัน ทีนี้ก็เลยบางทีอ่ะเราทำได้โดยที่เราไม่ต้องบอกกัน เออ แต่ว่ามันก็ผลเสียเหมือนกันก็คือมันจะทำให้สมองเราเละ ใช่ไหม ประตูโบราณล็อกอยู่
I've tried already. Damn thing won't budge.
ฉันลองแล้ว แต่ว่ามันไม่ยอมขยับเลยอ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยว คือมันต้องปีนตรงนี้ใช่ไหม อะไรอ่ะ มันมี
Let's see what this does.
อะไรอ่ะ วงแหวนโบราณ อ๋อ อันนี้เป็นแผนที่ โอเค นี่คือจุดที่เราอยู่ โอเคครับ เรามีเพื่อนร่วมทางแล้ว ดีขึ้นเยอะ จะได้อบอุ่นใจ อ้าว แล้วก็สู้เลย <laughs> ขอบคุณมาก
One strain could be lethal.
โอเค เริ่มจากเราก่อนเหรอ เราไม่สู้ได้ไหม
One hour later.
มันยังตีโดนนะเนี่ย ขนาดมี disadvantage โอ้โหตาย โอ้โหตาย <laughs> Game over เอาใหม่ เฮ้ย เราอ้อมตรงนี้ได้นี่นะ เราอ้อมตรงนี้ได้ไหม ไป ตรงนี้เลย ได้ไหม ไม่สามารถไปที่นั่นได้ เอ๋กระโดดอะนี่ไง เอ้ย ได้ โอ้ทำไมเราไม่ทำอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อกี้วะ สู้ทำไม เราสู้ทำไมเมื่อกี้ เออ ไป โดดขึ้นไป เอ้ย โดดขึ้นไป เดี๋ยวเราแวะดูอีกฝั่งนึงก่อน ฝั่งนู้นมีอะไรไหม ทางเข้าโบสถ์ อืม เฮ้ย อะไรอะเฮ้ย คุณอยากจะตายอย่างเยือกเย็นเยาวทีละน้อยเหรอ
Time to press ahead.
ทำไมเราถึงไม่รอดูก่อนว่าปลอดภัยไหม
Oh, my hand slipped.
อืม เหมือนเป็นโจรเหรอหรือว่าอะไร
Either we act now,
ไม่ว่าเราจะลงมือตอน
or someone else will
นี้ไม่ฉะนั้นคนอื่นจะมาจัดการซากเรือนั่นก่อน
nothing. Haven't seen anyone but us.
ฉันไม่เห็นใครนอกจากอ่ามันเป็น
It's just wilderness out
เพียงแค่ที่รกร้างอะนะ อืม เหมือนจะเป็นอันนี้มั้ง เขาเรียกว่าอะไรนะ เราอ้อมกลับดีกว่า เป็นนักเดินทางทีมอื่น คือมันเห็นว่ามันมีไอ้นี่ไง มันเห็นว่าเรามี จะเรียกอะไรเดี๋ยว มียานหล่นไงก็เลยแวะมาทางนี้
On my way.
เดี๋ยวดูก่อนได้ไหมมีอะไรแถวนี้ไหม ดูไม่ปลอดภัยหรือเปล่า ไปดูนี่ไม่ใช่ทางที่เราจะไปเลยอะ เฮ้ยนั่นไง พี่หนวด
There.
พี่หนวด ครับ
A mind flayer.
พี่หนวด
It hurt.
The dying monster.
คุณเข้าใกล้ monster ที่ กำลังใกล้
This is the thing that abducted you.
ตายมันคือตัวที่ลักพาตัวคุณไป
You could end its life here and now, if only you didn't feel
คุณจะ จบชีวิตเขาตอนนี้เลยก็ได้นะ ถ้าคุณอยากจะทำอ่ะ
compassion. Compassion.
เห็นอกเห็นใจไหม อืมมันไม่ถูกต้อง ไม่ อันนี้ก็คือโกรธเหรอ เขาบอกว่าเห็นอกเห็นใจก็ต้องช่วย สิ
The poor creature is on the brink of death, but there's still time.
สิ่งมีชีวิตนี้กำลังน่าสงสารและกำลังจะตาย
You'd give your life to save it,
คุณจะยอม สละชีวิต
to nurse it back to health.
เพื่อมันเพื่อรักษาให้มันกลับมาแข็งแรงไหม
But then the feeling slips.
แต่คุณรู้สึกหลุดลอยไปเหมือน จิตใจของคุณมัน
The creature's mind seems to focus elsewhere.
โฟกัสไปจุดอื่น อ๋อคือเดี๋ยวก่อนนะ ใช้ประโยชน์จากการชีวิตหลุดลอยไป ไอเราก็ฉลาดซะด้วยไง <laughs> อืม อืม มา อันนี้เป็นการตรวจสอบทักษะนะฮะ ก็คือเราจะอาจจะได้ผลดีหรือผลเสียขึ้นอยู่ที่ผลที่เรายอย โยน อันนี้เราได้โบนัสจากการเราฉลาดบวกหนึ่ง โยน <laughs> ไม่ผ่าน
You try to break through, but its mind is impenetrable.
คุณพยายามจะ เข้าไปใน จิตใจของมันแต่ว่าผ่านไม่ได้มันตัดต่อต้านคุณด้วย
With a last surge of defiance, it slaps your efforts away.
พลังเฮือกสุดท้าย
The monster lies exhausted,
สัตว์ประหลาดนั้นหมดแรงแล้วก็พ่ายแพ้ไป
defeated. Its eyes, wet orange pearls, radiate malice.
ดวงตาของมันเหมือนกับไข่มุก เต็มไปด้วยสายตาอำมหิตและพยาบาท <laughs> เดี๋ยวมันไม่ใช่แบบที่คิดเท่าไหร่ เอาน่าดีกว่าตายช้าๆ
Monster.
น่ะ
Death is too good for it.
You there!
เฮ้ยเอ้ยใครอ่ะ
Come here!
นายมาทางนี้ อะไรใคร
I should speak up.
Hurry. I've got one of those
เร็วเข้า
brain in the grass.
ฉันตอนสมองเข้าไปในจนมุม แล้ว
You can kill it, can't you?
นั่นไงอยู่ในพงหญ้า
Like you killed the others?
คุณสามารถฆ่ามันได้ไหมเอ่อ ก็ฆ่าเองดิ
I was hoping for a kind soul.
เออฉันหวัง อย่างยิ่งว่าอ่าคุณจะมีจิตใจที่ดีอะนะ
Well, not to worry.
น่าเห็นไหมเอ้ยไม่นะ อะไรดีอะ การแข็งแรงไม่แข็งแรงพออะคล่องแคล่วแล้วกันทอยบวกสอง โดนไอ้นี่แทงคอปะเนี่ย ด่านวายบวกสองยี่สิบเอ็ด อี อะไรเนี้ยใจเย็นๆก่อน
I saw you on the ship,
ฉันเห็นคุณอยู่บนยาน นะ
strutting about whilst I was trapped in that pod.
มันแบบ ฉันในขณะที่ฉันกำลังติด อยู่ในฝักอะนะ
What did you and those tentacled freaks do to me?
และไอ้กะ คุณก็คุยกับไอ้หนวดประหลาดนั่นด้วย ก็เอามีดออกไปบางทีเราอาจจะคุยกันง่ายขึ้นอะนะ
I can. Ah!
ฉันจะคุย กับอ้า
Your mind twists. You're looking out of unfamiliar eyes, prowling dark, busy streets.
คุณพยายามเข้าไปในสายตาของเขา เห็นเส้นทางมืดมนแล้วก็ความมืด
You try to hold the memory, but it fades to the worm.
คุณพยายามเก็บความทรงจำไว้แต่มันก็ เลือนหายไปเกี่ยวกับหนอน
The light, the fear.
แสงและความกลัว
What was that?
เมื่อกี้อะไร นะ
What's going on?
แสดงว่าอันนี้ก็มีมีมีหนอนติดอยู่ในหัวเหมือนกัน อ่าหนอนในจิตใจอ่ะมัน เชื่อมโยงเรา
The worm.
หนอนแน่นอน
Of course.
อ๋อใช่
That explains things
มันน่าจะ เป็นจุดที่อธิบายได้นะ
somewhat.
ขอโทษทีนะฉันเกือบที่จะให้เครื่องในของนายไปกองอยู่ที่พื้นแล้วล่ะ <laughs> อ่าควรจะให้อะไรมากกว่าความว่าขอโทษอะนะ
I'm out of wine and flowers, so I hope an introduction will suffice.
ฉันไม่มี ไวน์ดอกไม้เพราะ ฉะนั้นเอ่อฉันหวังว่าฉันจะมีอะไรที่ให้นายเพียงพอนะ
My name's Astarion.
โอเคเราได้ตีมาเพิ่มแล้วดีกว่าอยู่คนเดียวครับอยู่กันหลายคน เรามีอะไรคุยไหมอ่ะเมื่อกี้เหมือนเราคุยได้
Astarion's an interesting find.
โอ้เอทาเลียเป็นการค้น พบที่มากมายเลยนะหวัง
Let's hope any future acquaintances don't hold a blade to your throat by way of introduction.
ว่าในอนาคตเราจะ หวังว่าอนาคตเขาจะไม่เอามีดจะจ่อคอเราอีกนะ <laughs> เราควรทำความรู้จักให้มากขึ้นกันนะ
So that's to say you'd like to
อ่าก็ เท่ากับความสอนรู้สอกเห็นน่ะนะ
pry a little. You do seem like the type, I must say.
<laughs> คุณหนู เหมือนเป็นคนประเภทอย่างนั้นน่ะ <laughs> คือเขาจะบอกว่าเราเป็นคนขี้เสือกอย่างนั้นเหรออ๋อฉันหวังว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ต้องอาบัติ อะนะ
Just an observation, no offense taken.
เป็นเพียงแค่การสังเกตการณ์นะไม่มีความผิดใด
See,
ๆ
we're learning something about each other already.
เราได้ เรียนรู้บางอย่างกันและกันแล้วล่ะ
For instance,
<laughs> อย่าง เช่น
you're a quick to anger type, aren't you?
คุณ เป็นคนที่ โกรธเร็วใช่ไหมล่ะแล้ว ก็ควบคุมตัวเองน้อยกว่าสมอง
Even less self-control than brains.
<laughs> มันจะด่ากันทำไมเนี่ย <laughs> เฮ้ยนี่ขอใช้เวทหน่อยผมอยากรู้มานานแล้วว่าใช้เวทนี้จะเป็นไงถ้าเกิดว่าผมอ่าอยู่นี้ใช่ไหมเดินไปอีกได้ไหมเนี่ยไม่ได้เราใช้เวทขนนกไล่ใส่ตัวเองอืมแล้วจากนั้นเราก็โดดลงไปข้างล่างเลย ได้ไหมเราโดดลงไปเพื่อให้เราตัวเบาลงไงนี่ไงทำได้
Maybe I should... No,
โดดไป เลย
this is good.
ย่าเฮ้ยได้นี่ไงท่าเรือแล้วมีอะไรบ้างเนี่ยของ
Something good here, I hope.
เคใช้เวทเป็นแล้วอันนี้มีอะไรบ้างอ่ะอันนี้เป็นชุดเครื่องมือกับดักเหรอเอาเชือกเอาเอาให้หมดอันนี้อะไรอ่ะเครื่องมือเอ้ยอันนี้สำคัญน่าจะไปเปิดไอ้ตรงเซฟตรงนู้นได้ทีนี้เราต้องกลับไปตรงเดิมหรือเปล่า เรากลับไปตรงเดิมได้ไหมรอบที่แล้วแล้วเราเข้าทางประตูปกติโอ้โหเบรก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  เบรก <laughs> ไม่เอาไม่สู้ไอ้แก๊งนี้ไม่เอา
One hour later.
โอเคเราวาร์ปกลับมาตรงนี้ได้ด้วยโอเคอย่างนี้ง่ายขึ้นเยอะเลย เมื่อกี้เราได้เครื่องมือโจรมาแล้วนี่ใช่ไหม ไอ้นี่มันเป็นอะไรนะมันเป็นโจรหรือเปล่า นี่ไงกดคลิกขวา เรามีเครื่องมืออุปกรณ์โจรอยู่แล้ว นี่ยี่สิบพอดีเป๊ะ อ่ะไหนๆแล้ว
Someone there?
มึงเป็นคนเปิดมึงก็งัดก่อนเลยแล้วกัน อู้อะไรเนี่ย
Oh dear.
แล้วอะไรเนี่ยแล้ว โยน
Someone's left a trap out for us.
โอ้ที่รักเหมือนมีคนวางกับดักไว้อะนะ แสดงว่าตรงนี้เป็นกับดักแล้วนี้ยังไงเดียปลดอาวุธ ปลดได้ไหม <laughs> ใช้ความคล่องแคล่วนี่แหละปลดมา <laughs> โดนเอ้ยมันมีบวกมันมีบวกนี่เหรอความสามารถเชี่ยวชาญอ๋อมันบวกตรงนี้อยู่แล้วก็ไม่ต้องใช้อันนี้ก็ได้มั้งไม่ใช้ ในเมื่อกี้ตั้งแต่แรกก็ได้แล้วอ่าโอเคก็ยังดีมีการปลดอาวุธก่อนเลย
I have to keep going.
Traps. How considerate.
เอ้ยนี่มันรู้ดีเอามันมาถูกเอามันมาถูกที่แล้วใช้กันแล้วนะใช้งานถูกวิธีแล้ว
Trap.
ฮู้กับดักเต็มไปหมดเลย นี่ลงเห็นมีกับดักไหมเช็คก่อนเช็คก่อน
Step carefully. There's a trap.
โอ้ย อืม นะ
How delicious.
ไอ้มือกับดักจัดการดิ ปลดอาวุธ เก่งอยู่แล้วนี่ หนึ่ง <laughs> ไม่พอดิใช่ไหม โอ้แย่แล้ว <laughs> โอ้ว้าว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 โอ้ว้าวว้าวว้าว อันนี้มันเกินรับไหวแล้วนะขอใหม่อีกรอบได้ไหม <laughs> รอบนี้ใช้ ใช้อุปกรณ์ด้วย ได้ไหม มาต้องผ่านแล้วจังหวะเนี้ยเออได้แล้วโอ้เมื่อกี้ทำไมไม่ผ่าน <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ให้ผมให้ดูไงว่าถ้าเกิดไม่ผ่านจะเกิดอะไรขึ้น
Despite everything, armed scribes.
อื ม
No sign of a
โอ้ อ๋อมันเอาไว้ทำอย่างนี้นี่เองมันเอาไว้ไล่แบบ ไล่แบบเขาแล้วนะ ไล่แบบพกพาเราเราใช้ไปแล้วเหรอ <laughs> ตรงนี้มีไม้กระถาอ๋อยังอยู่นี่ยังไม่ได้ใช้หยิบมา มีอะไรซ่อนอยู่ด้านหลังหรือเปล่าเฮ้ยนี่ไง อืมไม่มีบอกว่ากดแล้วเป็นไง ก็ได้แค่กด <laughs> ปลุกผีเปล่า โอเค กูไม่น่าไปกดเลย ไม่เห็นใช่ไหม มันเห็น มาแล้ว อุ้ย เจ็บ โอ้โห มันวิ่งมาอย่างเร็วเลย โอ้โห โอ้ย จะตายเอาเนี่ย ตั้งใจฟังหน่อย ตอนไหนดี โอ้มันทำให้เราเป็นใบ้นี่หว่า <laughs> ไม่นะ โยนหัวกะโหลกใส่มา เลย
That should work.
เออ <laughs> ไม่เกิด damage แต่ปาไปใส่ได้โดน
Ready.
ทำอะไรไม่ได้กูขัดใจเหลือเกิน เฮ้ย ตี ทีนี้ก็วิ่งได้ไหมวิ่งไปเลยอย่างเงี้ย ไหนใช้เปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ใส่ใคร ไอตัวนี้แหละ อือโหมันหนักหนักอยู่นะเนี่ย ใช่ไหม โอ้ยมันไล่ไซเลนไม่หยุดเลย เราโดนเคาน์เตอร์อีกแล้ว มัน dash มัน dash มา มัน dash มาแล้ว มันจะมาจ้วงแล้ว อุ้ย เออไปเลยวิ่งไปเลย วิ่งสุดตีน
With finesse.
หนีเถอะ พางขวดเจลาบีนไปตรงไหนดี ให้ดูแล้วกันไม่ให้มันดัก เออ โอ้โหวิ่งไกลเหมือนกันเนี่ย โอ้โห เฮ้ย พอเราแดดแล้วเราอย่างไกลเลย ไปแล้ว กินยาด้วย โอ้ยาเนี่ยหมดวันนี้แหละ เฮ้ยมันวิ่งมาดักแล้วมันวิ่งมาดัก โอ้มันอ้อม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  เอ้ย วิ่งไปแล้ว อันนี้ก่อนเลยเจลาบีนตรงนั้นเลย นี่ อืมลื่นหมดเรียบร้อย <laughs> ลื่นเสร็จปุ๊บ กูวิ่ง <laughs> ไอ้ตรงนี้มีลื่นมีลื่นมีลื่นเอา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  จะรอดแล้วจะรอดแล้ว หนีก่อน อ๋อนี่ไง เราเอาปกป้องตัวเองไว้ไล่ให้แบบว่ามีโล่อย่างเงี้ย
What should I do?
ไม่ซ้ำไปละ ผลักได้ไหมผลักก่อนสักหน่อย ผลักตกไปได้ไหม <laughs> ไปเขี่ยเขาแล้วก็กวนตีนกูไปแล้ว เหลือนี่เหลือนี่มันบินมาวิ่งมาโอ้มันยิงใส่พลาดไม่โดนเราไล่ไปแล้วมันลุกมันลุก วิ่งไปเลย แดด วิ่ง ไปเลยอย่ารอช้าโอ้มันเป็นน้ำนี่ว่ะ เอาไงดีวะตรงนี้มันเพิ่งเห็นว่าเป็นน้ำ เบอร์นี่แหงถึงไหมถึง อืมนี่เผาไปเลย โอ้ได้อีกสองครั้งว่ะ เรา tower defense ตรงนี้ก่อนก็ได้นะเอาจริงๆแล้วอะ ไล่ armor class เพิ่ม อือหือออกมาเตรียมความพร้อมตรงนี้ก่อน
On I go.
ไฟโบะ โดน อืมอย่างนี้ดีกว่าเยอะ โอ้โหพลาดไม่เป็นไรเราไล่ไปแล้ว ลื่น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 สิลื่น <laughs> ลื่นลื่นโอ้มันไม่ลื่นโอ้โอ้ไม่นะ ไอ้นี่เอาไงดี เช็คผิวน้ำก่อนไหม นี่เลาะขอบไป เฮ้ยไม่ได้เราจะทิ้งเพื่อนไม่ได้กลับไปช่วยก่อน ไหนๆเราก็จะเหมือนเราจะ เราเริ่มจะได้เปรียบแล้วเราเรากลับไปกลับไป regroup
This way.
เออ ไม่มีอะไรเหลือเลยตอนนี้เวทไม่มีเลย โยนของมีอะไรโยนบ้าง โยนมีดแล้วกัน
No hesitation.
มันได้อยู่เว้ยมันได้อยู่ ลื่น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  ไม่ลื่นไม่ลื่น <laughs> โอ้ โอ้โห เฮ้ยเราเริ่มได้แล้วตอนนี้เราเริ่มกลับมาแล้วเราเริ่ม comeback แล้ว
On my way.
มีอะไรให้ปาอีกไหม <laughs> หมดแล้วหมดของจะปาแล้ว เฮ้ยนี่ขว้างได้อยู่มีอะไรขว้างบ้าง มีดอีกแล้วเหรอ มามีด
Do the unexpected.
เอ้ยไม่โดนทีนี้ไม่มีอะไรแล้วมือว่างแล้วตอนนี้กลับเลยไหมเนี่ย
Still breathing, despite everything.
นี่กลับมานี่ก่อน อ๋อนี่ไงเขาอยู่ใน silence ไงเมื่อกี้ใช้เวทไม่ได้สั่นสะเทือน ไม่ได้ต้องใกล้กว่านี้ นี่ถึงแล้ว นี่ปิวไปเลย ไปไหนแล้ววะ นี่ไปนี่เลยถอยไปเลยแล้วมันก็ได้ระยะแย่แล้ว เออแล้วก็ ชาร์จก่อน อ๋อเข้าใจแล้วทำไมเวทเราใช้ไม่ได้เยอะเพราะมันอยู่ใน silence แล้วเราใช้เวทไม่ได้เพราะว่าเราพูดไม่ได้ไง ฟาดมันก่อน ทีนี้ตัวดีเลย อืมหัวโหม่งเรียบร้อยแตก เออ นี่ เออสำเร็จ โอ้คิดว่าจะไม่ชนะแล้ว
Dusty old trinket.
รอดมาได้ สุดยอด เหนื่อย